แม่งตื่นมาก็เจอเรื่องเซอร์ไพรส์เลย Facebook แม่ง <laughs> โดน Facebook เล่นแล้วไงกู ก็คือช่วงหลังจากนี้ถ้าไม่เห็นกูกีโพสต์กลุ่มหรืออะไรภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องแปลกใจเนาะโดน Facebook เล่นเนาะอืม ประมาณนั้นแล้วกันเหตุเกิดโพสต์รูปโป๊ใน จะบอกรูปโป๊ก็ไม่ใช่นะมันแค่รูปนูดเฉยๆวะ ไม่ถึงขั้นเห็น นะ อย่างมากก็เห็นตูดโทเรมเนี่ย อยู่ๆก็โดน Facebook แบนแบนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเออ ประมาณนั้นแล้วกัน ก็คิดว่าช่วงหลังๆหลังๆจากนี้ก็คงไม่ได้ค่อยโพสต์รูปทวิงเกิลแล้วมั้งเนี่ยอืม ถึงแม้อยากจะถึงแม้อยากจะโพสต์ขนาดไหนก็เถอะอืมก็แต่ชุดน้องคนนี้มันไซไซบุ๊กมันจะขนาดนี้เกินไปไหม ยังไม่ถึงขั้นเห็นหัวนะอืม แล้วเราเล่นโซนธรรมดาด้วยไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกเนาะอืม ประมาณนั้นละกัน แพ็กเกจต่างๆนานา ซึ่งรอบนี้มาเป็นแพ็คคู่ก็อย่างที่เรารู้กันดีเนาะน่าจะเป็นตู้อีเวนต์
いらっしゃいませ。
raid boss เนาะอืม raid boss ไต่ไปเรื่อยๆนะ ประมาณนั้นนะ เราลืมรับเพชรที่นี่เลยดีกว่าเพชรตอนเคลียร์นี่เลยเนาะ อืม สักครู่นะ เอายิงเสียงยังได้ยินอยู่หรอกแต่รู้สึกว่าทำไมเสียงเกมมันดังจังวะ แป๊บนึงนะ เออดังจริงอะเนี่ย ไม่เป็นไรเรามีวิธีอยู่ โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ
大量大量。
โอ้ได้ตั๋วฟรีโอเค วันนี้ถือว่าดวงดี ชดเชยชดเชยกับการที่ Facebook กูโดนแบนรู้เปล่าเนี่ย ไม่น่าเกี่ยวหรอกมั้งเนี่ยอืม
いらっしゃいませ。クエスト受注はこちらのカウンターから承っており。
รายวันยังไม่ได้ทำเลยเมื่อวานไม่ใช่ดีเมื่อเช้านี้ก็เร่งไปหน่อยเนาะอืม ประมาณนั้น ไม่มีอะไรมากเนาะอีเวนต์ก็รอบนี้ก็ฮาโลวีนนั่นแหละอืมเอาฮาโลวีนประจำปีสองพันยี่สิบสี่เนาะกับเกม Twinkle พูดถึงฮาโลวีนแล้วก็นึกถึงไอกีดเนาะ
最近仲良くなったばっかり。
มีไลฟ์ฮาโลวีนเออ ปวดจะปวด <laughs> ซึ่งก่อนจะลงอีเวนต์นี้ได้ก็หลักๆต้องไปฟาร์มสักด่านด่านสองด่านเนาะอืม ประมาณนั้น หลักๆเนื้อหาก็ไม่มีอะไรหรอกก็มีอีเวนต์ raid boss ตีประมาณสามสิบเลเวลเนาะ ประมาณนั้น ส่วนของให้แรกรอบนี้มันก็จะ ยังไงดีล่ะ เช็คก่อนเช็คก่อน อ๋อ ธรรมดาชะมัด <laughs> โอเค เฉยๆนะนอกจาก option เอช พี แล้วก็ไม่มีอย่างอื่นเลยอะ แต่ว่าออฟรองน่าสนใจอยู่เนาะก็คือ buff โจมตีเผ่ามา สิบหกเปอร์เซ็นต์ กับ อะไรล่ะ เมื่ออยู่ในสถานะชาร์จได้เกรดเพิ่มอีก สอง สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะอืม เอาเป็นว่า option น่าสนใจอยู่แต่ก็เฉยๆแล้วกันเนาะของรอบนี้ อืม ส่วนตัวละครที่มารอบนี้ก็จะเป็นสองตัวละครนี้เนาะอืมชื่ออะไรบ้างเนาะ ตัวนี้คุณจีโดนจำกัดโพสนะไม่โพสใน Facebook ได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะอืมเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เจอคุณจีโพสอะไรก็ไม่ต้องแปลกใจนะ มีน้องอิโตริน้องที่คล้ายๆกับเออสาวม้าสักคนน่ะอืม เนาะฮาโลวีน แต่มีคนหนึ่งชื่อเจคกาลีนเนาะอืม ประมาณนั้น อ่ะ เอาว่าเรามาดูกาชากันดีกว่า พอดีตู้นี้คุณจีก็ชั่งใจอยู่แล้วว่าจะเปิดดีไหม เอาจริงอาจจะความสามารถแล้วก็แอบงงๆนะอืมจะขอรู้รูปสักหน่อยดีกว่า โอ้โห เอาตรงนะรูปนี้น่า น่าไปโพสต์มากเลยสงสัยคุณจีต้องทำ วี สอง รอไว้รอแล้วมั้งเนี่ยอืม คิดว่านะ เพราะเนื่องจากว่า Facebook คุณจีนี่โดนแดงไม่เชิงแดงแล้วเนี่ยต้องเรียกว่าโดนนี่เนี่ยเนาะ ห้ามชวนคนเข้ากลุ่ม ห้ามชวนคนกดไลค์อะไรเงี้ย ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวดูตัวละครแรกก่อนแล้วกันเนาะคนแรกนี่ชื่อน้องฮิโตริเนาะอืมเป็นเผ่ามนุษย์ เผ่ามนุษย์ attacker ตีเป็นเวทเนาะอืม คิวหนึ่งเป็นการทำ damage หมู่แล้วก็นี่เนาะมอบสถานะเพื่อล่องหนกับเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ทางขวา ที่อยู่ทางขวาของตัวเองเนาะ อืม เพิ่มแท็กให้เพื่อนที่อยู่ในสถานะล่องหนแล้วก็ดึงเพื่อนที่อยู่ในสถานะล่องหนมาอีกอ๋อ สถานะล่องหนคงจะสงสัยว่าสถานะล่องหนนี่คืออะไรเลย ก็คือมันจะเป็นสถานะที่ทำให้แบบว่าตัวละครไม่ไม่โดนตีแน่นอนเนาะอืม ก็คือศัตรูมันไปตีตัวอื่นอะไรก็ว่าเงี้ย ประมาณนั้น ซึ่งเอาจริงมันก็คล้ายๆกับการปรับปรับโจมตีไปคล้ายๆกันอยู่มั้ง เอาง่ายๆก็เหมือนเอาไปว่าเหมือนเอาไปว่าเปรียบเหมือน skill buff โจมตีไปในตัวแล้วกันเนาะ ประมาณนั้น ก็คือทั้ง buff ทั้งดึงอะ ตามนั้นเนาะ ส่วน skill สองก็เป็นการนี่เนาะทำ damage หมู่ buff โจมตีธาตุสายฟ้าและธาตุไฟ ดีนะ buff สองธาตุ อ๋อฮะ แต่ถ้ายุมีเพื่อนอยู่ในทีมที่อยู่ในสถานะล่องหนก็จะเพิ่ม damage ไปอีกเนาะ ประมาณนั้น ก็คือ skill สองนี่เป็นทั้ง skill buff แล้วก็ damage ไปในเดียวกันนะ ก็สำหรับธาตุไฟก็จะมีตัวใหม่เพิ่มประมาณนี้แล้วกันเป็นตัวทั้ง buff ไฟและสายฟ้าในเวลาเดียวกัน เนาะ แต่จะมีลูกเล่นใหม่ก็คือเป็นลูกเล่นล่องล่องหนเนาะ ลูกลูกเล่น buff ล่องห้องเรือล่องหนนะนะ ตามนั้น buff ไปกับเพื่อนทางขวาเนาะ ปะ ตัวละครต่อไปก็เป็นแจ็คกาลีนเนาะ ชอบดีไซน์นางอีกแล้ว ถึงแม้ในใจกูจีอยากจะเปิดหาน้องฮัตโตริเอ้ยฮิโตริก็เหอะเออ ส่วนแจ็คกาลีนล่ะความสามารถคืออะไรเหรอ skill หนึ่งเป็นการทำ damage หลายฮิตเนาะอืมแล้วก็มอบสถานะล่องหนนี้กับเพื่อนอยู่ทางขวาคนหนึ่ง ย้ายอืมย้ายโน้ตประเภทตัวละครประเภท attacker ขึ้นมาสี่ช่องเนาะต้องก็ไปเล่นคู่กับน้องคนเมื่อกี้แหละน้องฮิโตริเนาะ ประมาณนั้น แต่นั้นล่องหนก็ ไม่โดนโจมตีแล้วแหละเหมือนเดิม ส่วน skill สองเป็นการทำ damage หลายฮิตเนาะอืมแล้วก็มอบสถานะล่องหนให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อน อืม ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเล่นทีมในนี้ก็ต้องจัดทีมดีๆนะ ประมาณนั้นเนาะ โอเค ส่วนตัวความความสามารถค่อนข้างแบบว่าแอบงงนิดนึงนะ อืม เดี๋ยว skill สองมีการดึงเพื่อนไหมอ๋อไม่มีเนาะทำ damage อย่างเดียวอะแล้วก็ buff buff ล่องหนเนาะอืม ตามนั้นเนาะโอเค อ่ะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะมันอาจจะเฉพาะทางนิดนึงนะข้ามได้ข้ามนะบอกก่อน เออ แต่ส่วนตัวก็เปิดแล้วกัน เห็นน้องอิโตริแล้วแบบ เออเวอร์ โทษโทษ อาการหมีมันออกเลยละ แต่เอาจริงได้แจ็คกะลีนมาก็ไม่เลวนะ อ่ะ ไอ้งบแค่ร้อยไอ้งบแค่ร้อยโลพอเนี่ยตู้นี้ จะร้อยโลจริงไหมค่อยว่ากันอีกทีเพราะส่วนตัวว่าอยากดองเพชรไปกดแอนนาล่างนี่มากกว่าเนาะล่าง ล่างที่คุณจีคิดว่าน่าจะมี skill เอ็กซ์บวกอ่ะ ตามนั้นเนาะ โอเคปิดโลแรกเป็นเข็มปีเลยเนี่ย อ่ะโลที่ยี่สิบ เรามาดูกันสิว่าเราจะกดเพียงแค่ร้อยโลจริงไหม อาจจะเพราะว่าคุณจีดวงดีกับ เทน เค Paradox มาแล้วมั้งเลยมากด Twinkle และเกลือเนี่ย ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด โตเกลือ โอ้ยลุ ลุงลุงอยู่ไหนวะ คือแบบว่าไงล่ะเหลืองอ๋อยเลยเนี่ย อืม อ่ะตัวที่สี่สิบ คิดถูกคิดผิดดิมากดตู้ตู้ฮาโลวีนเนี่ย สงสัยถ้าเอ็นนามามาตู้เดียวเดี๋ยวดีต้องเอาเม็ดทุเรียนไปแลกแล้ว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 หรอมั้งเนี่ยอืม ไม่ต้องลุ้น เอาจริงจังหวะทองมันเคยมีออกลุงอยู่นะอืม แต่ขึ้นอยู่ว่าดวงดวงด้วยแหละ อ่ะตัวที่ห้าสิบแล้วมั้งเนี่ย อ๋อเหลืองอ๋อยเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ลุงออกแต่ออกซ้ำเออช่างมัน <laughs> ลุงออกแต่ออกซ้ำเนาะ ของน้องเมเปิลอ่ะ ตัวที่หกสิบโอ้ยเกลือจังวะ เราได้ หน้าตู้สักตัวไหมเนี่ย โอ้โหขาวจั๊วะ ตัวที่แปดสิบ ไม่น่าท้าทายอำนาจมืดเลย โอ้โหขาวจั๊วะ แปดสิบไม่ออกอะไรปะตัวที่เก้าสิบ โอ้มาแล้วลุงรู้สึกว่าจะออกอะไร
激アツ。邪魔するやつは片邪魔するやつは片っ端から串。
เออจะว่าไปเจคนนี้นี่
鬼の
เวอร์ชันโซนธรรมดาเราไม่ค่อยเห็นหัวเนี่ย
受け継ぎ手
นี่ถ้าไปเล่นเวอร์ชันแฟนซ่านี่คือแบบว่าเห็นหัวแดงๆนะ
魔王の妹、
อ่ะฮะ
ここに降臨。
โอ้นี่กูกดตู้อะไรเนี่ยตู้เมเปิลก็ไม่ใช่นะ
我が名はメイプル。新たな魔王としてい
ตู้เมเปิลก็ไม่ใช่นะมันออกสองตัวเลยเนี่ยโอ้โหออกคู่แต่ออกซ้ำ
外来世界を打ち抜くは
ใช่เลย
生死をかける蛮行の魔弾。
อ่ะ แม่งซ้ำซ้ำสองตัวเลยเก้าสิบโลเนี่ย อ่ะรถที่หนึ่งร้อย สงสัยตู้นี้นี่เจ๊งแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหมีใครโดดมาด้วย ตอกย้ำว่าเราเกลือไงอืม อ่ะอยู่ที่ร้อยสิบ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วก็ไปไปเออ เอาลุง
激ア
เห็นลุงนี่เราคาดหวังว่าไงต้องออก หน้าตู้สักตัวละมั้ง
流星学園の地。邪魔するやつはこいつで
มั้ง สงสัยเมื่อวานดวงดีเกินไปไงก็เลยแบบว่าเนี่ยดวงเลยไปลง
邪魔するやつはこいつで
ความซวยเลยไปลงกับทวิงเกิลอ่ะเออ
流星学園。
อ๋อโอเคออกหน้าตู้แล้วคนหนึ่ง
トリックオアトリート。お菓子をよこすよ。
อ๋อโอเค ออกแจ็คกะลีนนะ
この姿になったからには
โคตรเสี่ยงบินเลยสัส
ユノ本気のいたずら見せちゃうの。邪魔するやつは
อ้าวออกลุงอีกหนึ่ง double ลุงแต่ซ้ำนะตัวนี้
うん、私たちは友達。だからお願い。
ออก double ลุง ต่อเลยไหม อย่างที่คุณจีบอกไปนะว่าคุณจีมีงบมีนี่อยู่นะมีเม็ดทุเรียนพอแลก พอพอไปแลกตัวละครหนึ่งอยู่นะ ในระดับห้าร้อยเศษอ่ะคือบอกว่าพอแลกตัวหนึ่งแน่นอนอ่ะแต่ส่วนตัวว่าเรามาไกลขนาดนี้แล้วเรา เราเพิ่งเม็ดทุเรียนไม่ได้แล้ววะ เป็นน้องเอ็นนาเป็นตัว ตัวตู้อะไรอย่าค่อยว่ากันอีกที อ่ะต่อเลย จนจนกว่าจะออกน้องตัวนี้นี่แหละอืม โอ้โหขาวจั๊ว ร้อยยี่สิบ เอือ เอาจริงการได้เสพซ้ำมามันก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะอย่างน้อยก็ไปปลดดาวปลดคอนี่เนาะ อืม ร้อยสามสิบโล อ่ะร้อยสี่สิบ ตู้นี้เยอะเนี่ย แต่ก็ปกติเกมกาชาเนาะอืมโอ้โหขาวจั๊ว ออกย้ำว่าเกลือ อ่ะร้อยห้าสิบ เออ เราทำใจไปแล้วแหละว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันต้องเกิด <laughs> ทำใจรอไปแล้ว โอ้โหสิบโล ไปเลย ตัวคนเดียวอีกเออ โอ้โหเดี๋ยวนะเหลืองเกียร์เนี่ยเจ็ดอันเลยเลยโอเค อ่ะโลที่ร้อยเจ็ดสิบ ขาวจั๊วะ ปะรถที่ร้อยแปดสิบแล้ว เอาจริงมันเกินโควต้าแล้วนะตอนแรกบอกว่าจะเปิดแค่ร้อยเดียวจบไม่ใช่เหรอวะ ทำไมเรามาไกลกันได้ขนาดนี้เนี่ย
激
เกเคียคือไป
邪魔するやつはこいつで。誰かを守るためなら天から与えられたさ。よーし、邪魔するやつ。流星学園の鬼の血と技。
โอ้โหเกลือโอเค ซ้ำ
トリックオアトリート。
ได้แจ็คกะลีนซ้ำแหละเออ
よ。この姿になったからには神聖が。
ตามนั้น เออ <laughs> สภาพของจีก็คือแบบนี้เลย คิดว่าหลังจากนี้น่าจะต้องดองดองเพชรกันยาวๆแล้วมั้งเนี่ยอืม ส่วนแอนนานี่อย่าดูก่อนว่านางจะมาเป็นตู้เดี่ยวหรือว่าตู้ตู้คู่เนาะอืม
よーし。
โอเคร้อยสาม เฮ้ยร้อยเก้าสิบดิเออ ไป สองร้อย เต็มคาราเบลแล้วมึง ไม่น่าท้าทายกาชาเลยกู ก็ตามนั้นละกันเนาะโดนไปเต็มๆสองร้อยโล เอาจริงกูจีน่าจะพอแล้วแต่ได้น้องแจ็คกะลีนมาแล้ววะ เสือกอยากได้เสือกอยากได้น้องโตริมาน่ะเออ ไม่รู้ไปเซียนนางก็ไม่รู้ว่าเซียนนางขนาดไหน อยากได้ขนาด ประมาณนั้นเนาะ อย่างที่บอกไปตัวละครรอบนี้นี่เป็นลูกเล่นใหม่เนาะก็คือบัฟสถานะล่องหนแล้วก็ดึงดึงได้ด้วย ประมาณนั้นเนาะ เมื่อกี้จีแลกน้องฮิโตริมาใช่ไหม เออน่าจะแลกมาถูกก็แหละถ้าแลกมาผิดนี่คือซวยเลยนะมึงเนี่ย <laughs> โอเคไหนๆก็ได้ตัวละครใหม่แล้วก็ดูแอนิเมชัน ดูแอนิเมชันเปิดกาชาหน่อยดีกว่าเออ เห็นแต่น้องเห็นแต่น้องของน้องแจ็คกะลีนก็น่าจะเบื่อๆกันนะอืมจะไปดูของน้องฮิโตริกันบ้าง เนาะ ละครลูกเล่นใหม่นะจ๊ะเดี๋ยว หาไม่เจอน้องอยู่ไหนวะ น้องน่าจะเป็นเผ่ามนุษย์นี่วะ อ๋ออยู่นี่โอเค ไอ้นี่คือเผ่าแจ็คกะลีนนี่เผ่าอะไรวะเผ่าปีศาจเลย อ๋อโอเคนางเป็นเผ่าเผ่าเผ่ามารเนาะโอเค ส่วนน้องอิโตรีนี่ก็ตามนั่นแหละเผ่ามนุษย์ ไป ดูแอนิเมชันเปิดกาชากันนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้นางมาเลยอะ <laughs> ตูด
し、知らぬい一人、
ตูดทรงนี้บอกเลยเวอร์ชันแซนซ่านี่คือแจ่มแน่นอน
ハロウィン訪問です。恥ずかしいですけど、隠れずに頑張ります。
บนเวอร์ชันอย่างที่บอกไปบนเวอร์ชันเวอร์เวอร์ชันแฟนซ่านี่คือแจ่มแน่นอนแต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังๆที่อาจได้โพสอะไรแนวนี้แล้วมั้งเนี่ย หรือไม่อาจจะไปเปิด วี สอง ก็ได้อะเออ เพราะว่า Facebook แม่งเตือนมาแล้ว เฟซส่วนตัวก็โพสโพสอะไรในกลุ่มไม่ได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ แต่โพสหน้าหน้ากระดานนี่ปกติ ประมาณนั้นแล้วกัน โอเค ทีวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็เกลือโชว์ไปรอบนึงเนาะ ตอนแรกก็ตั้งหัวข้อสตรีมไว้นะว่าจะเปิดเปิดหน่อยดีไหมสุดท้ายก็โดนไปสองร้อยโล ถ้าเอ็นนาเข้ามาทำไงวะเนี่ยเอาไม่ทุเรียนไปแลกเลย ประมาณนี้แล้วกันเนาะไปละ
仮装ですか？あなたはどういった。